นายกสมาคมประมงจังหวัดสตูลเรียกร้องรัฐบาลให้แก้ไขพรก. 58 ในหลายเรื่องนะคะที่ออกมาควบคุมการทำประมงหลังจาก IUU แบนการทำประมงของไทยโดยเฉพาะเรื่องของโทษปรับโทษการกระทำผิดทางอาญาเพื่อให้เรือประมงเดินหน้าต่อไปได้ปัญหาที่ดูจะชัดเจนอย่างเช่นที่จังหวัดสงขลาค่ะอาจจะเรียกว่าเป็นช่วงเวลารอวันปิดฉากการประมงพาณิชย์หลังจากตอนนี้เหลือเรือประมงอยู่ไม่ถึง100 ลำที่จะสามารถทำการประมงได้อย่างถูกกฎหมายค่ะ เรือประมงพาณิชย์ที่จังหวัดสงขลาจำนวนไม่น้อย จอดลอยลำเทียบท่าอยู่ในเขตอำเภอเมืองสงขลาค่ะ ทำการประมงไม่ได้นะคะเนื่องจากการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายการขาดรายงานและไร้การควบคุมหรือ IUU ของสหภาพยุโรปแลกกับการยกเลิกแบนสินค้าประมงไทยกลายเป็นปัญหาเรื้อรังยาวนานมาตั้งแต่ปี 2558 ค่ะ ที่ผ่านมาสมาคมประมงในหลายจังหวัดได้ยื่นหนังสือถึงรัฐบาลแต่ปัญหานี้ยังคงไม่ได้รับการแก้ไข นายสุรเดชนินอุบลนายกสมาคมประมงจังหวัดสงขลาบอกว่าปัจจุบันมีเรือประมงพาณิชย์ถูกกฎหมายเหลืออยู่เพียงแค่100 ลำเท่านั้นจากเดิมที่มีอยู่ประมาณ530 ลำ ขณะที่นายสมเกียรติเลียงประสิทธิ์นายกสมาคมประมงสตูลบอกว่าหลัง IUU เข้ามาควบคุมการทำประมงรัฐบาลได้ออกพรก. 58 เข้ามาควบคุมชาวประมง เป็นกฎหมายที่ค่อนข้างจะผิดวิสัยการทำกินเพราะการออกกฎข้อห้ามทำให้ชาวประมงไม่สามารถทำตามข้อบังคับเหล่านั้นได้ แต่ชาวประมงพยายามร้องขอให้มีการแก้ไขพรก.ในหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นโทษปรับหรือโทษการกระทำผิดทางอาญาแต่ไม่ได้รับการตอบสนองจากรัฐบาลค่ะ